ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการ เปิดเครื่อง HQ นะครับ VENUSTA HQ ตั้งแต่เปิดเครื่องครั้งแรกเลย แล้วก็ตั้งค่าโปรแกรมด้วย ก่อนจะเปิดเครื่องให้ใส่น้ำด้านหลังแบบนี้นะครับ น้ำด้านหลัง ในแท้ง แล้วก็ใส่เมล็ดกาแฟด้านหน้า ในช่องข้างบนตรงนี้ แล้วก็เปิดเครื่องที่สวิตช์ด้านหลัง เสียบปลั๊กแล้วเปิด ปึ๊บ หน้าจอจะเป็นแบบนี้นะครับ เครื่องจะวอร์มประมาณ 3 นาทีนะครับ พอเปิดเครื่อง กลไกในเครื่องเขาก็จะเช็คตัวเองก่อน เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ตอนนี้เครื่องกำลังทำความร้อนอยู่ แล้วก็เครื่องจะขึ้นว่ากำลังล้างอยู่นะครับ การเปิดเครื่องครั้งแรกเครื่องจะต้องดูดน้ำจากแท้งเข้าไปในเครื่องก่อนนะครับ เสียงปั๊มจะดังเล็กน้อยตอนช่วงเริ่มต้น แล้วน้ำก็จะไหลออกมาทางช่องนี้ ปริมาณเล็กน้อย นี่คือเครื่องกำลังเติมน้ำเข้าไปในเครื่องอยู่นะครับ พอเครื่องล้างตัวเองเสร็จแล้วปุ๊บรอสักครู่นะครับ โอเค เครื่องก็จะขึ้นเลข0 4ตัว แปลว่าพร้อมใช้งานแล้ว การตั้งค่าครั้งแรกให้เปิดฝา เครื่องออกมา แล้วก็กดปุ่มโหมด ด้านในนะครับ1ครั้ง จะมีปุ่มโหมดอยู่1ปุ่ม กดด้านใน1ครั้ง เครื่องจะร้องติด แล้วมาดูด้านหน้าจะขึ้นคำว่าเซต ให้เลือกเมนูที่ต้องการ เช่น Espresso Espresso เนี่ยเราจะตั้งเมล็ดกาแฟตอนนี้ เครื่องจะกระพริบที่รูปเมล็ดกาแฟนะครับ Default โรงงานตั้งไว้ 8 วินาที แต่ในที่นี้เราจะใช้ประมาณ 10.5 นะครับ 10.5 Maximum อยู่ที่ 11 วินาที จะได้ผงกาแฟ 12 กรัม เสร็จแล้วก็กด Espresso อีกครั้งหนึ่ง เครื่องจะถามว่าต้องการน้ำกาแฟเท่าไหร่ เราจะตั้งไว้ที่ 35 นะครับ 35 ml กดอีกครั้งหนึ่งเครื่องจะถามว่าเติมน้ำร้อนเพิ่มไหม ในเมนูนี้ไม่ต้องเติมนะครับ เสร็จแล้วนี่คือ Espresso เมนูต่อไปอเมริกาโน่ ก็ ขั้นที่ 1 ตั้งเมล็ดกาแฟ อเมริกาโน่เราก็จะตั้งไว้ 10.5 เหมือนกัน กดอเมริกาโน่อีกครั้งหนึ่งเราตั้งน้ำกาแฟอเมริกาโน่ไว้ 40 เพื่อให้มีความเข้มข้น ขึ้นนิดหนึ่ง แล้วก็กดอเมริกาโน่เติมน้ำเพิ่ม เราจะเติมน้ำเพิ่มประมาณ 80 ฉะนั้น น้ำที่ออกมาในแก้วจะประมาณ 120 ml นะครับ เสร็จแล้ว เมนูต่อไปเอสเปรสโซ่คูณ 2 แปลว่าเอสเปรสโซ่2ช็อตเอาไว้ทำกาแฟเย็นปุ่มนี้ ตั้งไว้เท่ากับเอสเปรสโซ่เลยนะครับ ก็จะเป็น 10.5 แล้วก็ น้ำเราตั้งไว้ที่ 30 เพื่อให้ความเข้มข้นมากขึ้นยิ่งน้ำน้อยยิ่งเข้มข้นยิ่งน้ำมากยิ่งเจือจาง แล้วก็ไม่ต้องเติมน้ำเพิ่มเพราะจะเป็น Espresso 2ช็อตเวลากดแล้ว 1 ครั้งเครื่องจะทำงาน 2 รอบจะได้เอสเปรสโซ่ออกมา 2ช็อต เมนูที่ 4 คือเมนู steam นมกดปุ่ม steam ตั้งไว้ที่ 45 วินาที หมุนข้างบนนะครับหมุนขวาคือการเพิ่มหมุนซ้ายคือลด 45 วินาทีเครื่องจะ steam ประมาณ 45 วินาทีแล้วก็จะได้ความร้อนประมาณ 55 องศาเวลา steam นม เมนูต่อไปให้กดโหมดเพิ่มนะครับอันนี้คือการตั้งค่าหน้าจอเสร็จแล้วกดโหมดครั้งที่ 2 เครื่อง ก็จะมาที่ cup sensor cup sensor อยู่ข้างหน้าตรงนี้ นะครับ ให้ตอบว่า yes เพราะว่าถ้าไม่มีแก้ววางก็กดเมนูไม่ได้ กันเด็กมากดเล่นนะครับต้องใช้แก้ววางซะก่อนถึงกดเมนูได้ เมนูต่อไปอุณหภูมิในหม้อต้มเราตั้งไว้ที่ 105 องศา เมนูต่อไปไม่ต้องเปลี่ยนค่านะครับเป็นการนับแก้วที่ชงไปแล้วเมนูต่อไป เป็นเมนูในการตั้งค่า เค้กนะครับเราต้องเป็นโนนะครับ เราจะไม่นับค่ากากที่ชงออกมาแล้ว เมนูต่อไปเป็นการนับค่าอเมริกาโน่ที่ชงไปแล้วนะครับ แล้วก็ DSC ไม่ต้องเปลี่ยนค่าอะไรมันคือโปรแกรมการล้างตะกันในหม้อต้มแปลว่า descaling กดโหมดอีกครั้งหนึ่งจบการตั้งค่าแล้วก็ให้กดปุ่ม Espresso เครื่องก็จะ save และกลับมาสู่โหมดปกติ แค่นี้เองครับการตั้งค่าเรียบร้อยแล้ว ส่วนด้านบนจะเป็นการปรับ ความละเอียดนะครับ ให้ดูด้านบนเปิดฝา ขึ้นมานะครับจะเห็นช่องตรงนี้ แล้วก็จะมีอุปกรณ์ ในการปรับ ให้วางอุปกรณ์เข้าไปตรงนี้นะครับ หมุนซ้ายทวนเข็มนาฬิกาแปลว่าละเอียดขึ้น ถ้าหมุนขวาตามเข็ม แปลว่าบดหยาบนะครับ วิธีการตั้งค่าให้หมุนซ้ายให้สุดก่อนและหมุนขวามา2แก๊ก จะมี2แก๊กแบบนี้นะครับกดลงไปเล็กน้อยแล้วค่อยหมุนนะครับ เสร็จเรียบร้อยเป็นการตั้งค่าความละเอียดของเมล็ดกาแฟ วันนี้เราก็จบการสาธิตการตั้งค่าเครื่องชงกาแฟ VENUSTA HQ แต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ